สู่บทบาทแห่งสายลับกับ Secret Agent งานอาชีพพิเศษกับวิโอลาโอเคครับ
Vilpa Flava.
กลับไปอยู่กับ MJ กันต่อนะครับ กับงานที่ผมยังไม่ได้เล่น
Pardu.
ผมก็ลืมคลาสนี้ไปเลยไง เพราะผมยังไม่ได้เล่นสายงานตัวนี้นะครับ ก็คือนักสืบนั่นเอง แต่นักสืบอันเนี้ยจะเป็นวายร้ายครับ
Delafa Borzim.
เราจะสามารถไปเป็นตัวโกงได้
Ha.
สามารถขโมยของได้ แล้วก็ตัวละคร main หลักของซีซั่นนี้ก็คือวิโอลาครับ
Kunia.
นี่ไงผมสร้างไว้แล้ว เพิ่งไปสร้างในไลฟ์ Facebook เสร็จเลยเนี่ยบ้านเขาอะแล้วก็ตัวละครเป็นประมาณนี้
Huh?
ไงล่ะ
Huh.
จมูกอย่างโด่ง เป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็บ้านของเขาก็เป็นประมาณนี้ นี่ไง หลังประเทิมเทิมเลยดู อย่างใหญ่อะ คือเนี้ยผมไปสร้างใน Facebook ครับ เสร็จแล้วไง ก็เลยมาเล่นเลยอะอัดวิดีโอเพิ่มเลยเนี่ย ถ้าใครอยากดูแบบการสร้างแบบละเอียด ก็ไปดูได้ที่ Facebook Live ผมนะครับ อันนี้ผมสร้างแล้วนะ เกือบ 3 ชั่วโมงอะสร้างโคตรนานอะของก็ประมาณนี้ คือผมจะมาตกแต่งที่หลังไงครับ ก็เลยจะลงของแค่นี้เท่านั้น ห้องนอน ห้องทำงานจะแบ่งวิงกันครับ แล้วก็ห้องข้างล่าง ห้อง special หน่อยหนึ่ง
Oh, Grasha.
จะเป็นห้องแห่งความลับของเขาครับ เนี่ย แต่ข้างในอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ เพราะผมยังไม่ได้ตกแต่งอะไรข้างในเลยครับ ขอเก็บเงินให้เขาหน่อยละกัน โอเคไป เริ่มสายงาน คือผมต้องไปเรียนรู้ skill เพิ่มอะครับทำงานสาย art เนี่ยแหละ น่าจะดีสุดเนาะ เพราะว่าสามารถเก็บเงินจ่ายค่าบ้านเราได้ เพราะผมว่าค่าบ้านเราอะน่าจะหลายตังค์อยู่ครับ ค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยต่อเดือนน่ะ น่าจะหลักหมื่นเลยอะ <laughs> ก็เลยขอไปเรียนรู้งาน art ครับ ตอนนี้เลเวล 9 เรียบร้อยแล้ว น่าจะสามารถหาเงินเพิ่มเติมได้ นี่ไง 800 เอาไว้จ่ายค่าบ้านโดยเฉพาะเลย แล้วก็สายงานไปดูก่อน ผมจำได้ว่าอาชีพตัวเนี้ย มันมีทั้งหมด 11 เลเวลเลยครับ
Ah.
เราต้องเก็บทั้งหมด 7 เพื่อจะ up ขั้นอีกขั้นหนึ่งนะ ซึ่งเหมือนกับปลายทางของเขาอ่ะ เป็นปลายทางเดียวกันครับ ผมก็นึกว่าผมเล่นไปแล้วไง อาชีพตัวเนี้ย ผมยังไม่ได้เล่นน่ะ ลืมเลย มันจะมีแบบโจร อันเนี้ยครับ criminal แล้วก็ไอตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้เล่น ก็คือ Secret Agent แต่ทางเนี้ยเราจะไปสายโจรได้เหมือนกันครับ เพราะว่าอีกสายหนึ่งที่ผมจะเล่นน่ะ เราสามารถขโมยของเพิ่มเติมได้ ก็จะเป็นอันนี้ที่ผมจะไปเล่นนะ ลืมเลยไง ว่ายังไม่ได้เล่นสายงานนี้สุดเศร้า โอเคไป เริ่มงาน skill ที่เขาต้องเรียนรู้ก็คือไอ้นั่นครับ ตัวนี้ผมเตรียมไว้แล้ว นี่ไง เพื่อเพิ่ม logic เรา แล้วก็มีไอ้นั่นครับที่ห้องนอนของเขาก็คือกระจก เอาไว้เรียนรู้เพิ่มเติมได้ เป็น skill charisma ครับ โอเคชึบ อันนี้ต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อเราต้องหาไอ้นั่นครับ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ดีนะ ลงโต๊ะคอมไว้แล้วครับ เราก็สามารถทำที่คอมได้เลยใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ย อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยครับ ผมก็จะงงๆหน่อยนะว่ามันต้องทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่หมวดนี้ มันไม่บอกว่าต้องทำยังไงไง เราต้องหาความรู้อะครับ หาข้อมูลถึงจะผ่าน แต่ในนี้ไม่มีเห็นปะ อันนี้คืองานเสริมนะ แล้วดูเล่นคอมอีกต่างหาก ใช่ไหมเนี่ย สุดเซ็งเลยอะ มันยังไม่มีในนี้ครับ ออเดอร์ โซเชียล ไม่มีเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นงานเสริมที่ผมไม่รู้จะต้องทำยังไงนะ แล้วก็การทำงานของเขาอีก 3 วัน โอ้โห อีกยาวเลย เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมพร้อม skill กันก่อนดีกว่าครับ ผมจะเตรียมพร้อมไว้แต่เนิ่นๆเลยนะ ก็คือ logic ตัวนี้ แล้วก็ charisma ไอ้ตรงเนี้ย Public Enemy อ่ะ ผมไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมจะเอาไว้ขโมยของอย่างเดียวไง เอาไว้ขโมยแบบงานใหญ่ๆ งาน art ผมเคยเล่นแก๊งโจรไปแล้วครับ แก๊งกอล่า แต่อันนั้นน่ะ รู้สึกว่าผมจะใช้ mod นะ อันนี้ผมจะเล่นแบบไม่ใช้ mod เลยครับ ไปขโมยของข้างนอกเนาะ แล้วก็มาเก็บในห้องแบบสะสมของเรา เอาไว้แบบไอ้นี่ขายเวลาไม่มีเงินใช้ทำนองเนี้ย น่าจะแจ่มเคิด แล้วก็บ้านก็เป็นประมาณนี้ ลืมพาทัวร์บ้านเลย ทัวร์บ้านก่อน นี่ไงมีน้ำพุในบ้านด้วย โซนครัวแยกออกมาครับ ธีมของบ้านก็คือธีมประมาณแบบนี้เลยนะ เป็นงานไม้แบบไม้แบบสีทึบอะ่ะ มันจะดูสวยไง แล้วก็ทรงบ้านก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดู ชึบ ชีดมันจะเข้ากับตัวนี้เลยเนาะ เนี่ย แก๊งสตรีมเมอร์ของผมอะ่ะ ไม่ได้เล่นเลยไงแก๊งเนี้ย อันนี้เป็นสร้างแบบสมัยก่อนผมเลยครับ ยังสร้างไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ไม่ได้ทำงานสายเนี้ย แต่พอมาทำงานก็เปลี่ยนไปแล้วนี่ไง ทรงบ้านก็จะคล้ายๆกันหมดเลยครับ ตรงนี้นะ แล้วก็บ้านแถบตรงเนี้ย ผมไอ้นั่นแหละครับ อัพโหลดลงแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ก็ลองไปโหลดดูได้นะครับ แต่ผมจะเหมือนกับว่าไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์เยอะนะ ลองไปหาดูในหน้าครับแกลเลอรี่ผมอะผมลงไว้เรียบร้อยแล้วไง บ้านมันเข้ากันเนาะโคตรแจ่มโอเค เราทำอันนี้ให้สักเลเวล1ก่อนครับ น่าจะดีนะ แล้วก็ไปเรียน charisma เพิ่มเติม ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนครับ ว่ามันต้องทำยังไงตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวไปค้นวิธีหาก่อน เราต้องทำไปตัวนี้ไง เราจะได้อัพสายงานได้ไวขึ้น ส่วน point ของเขาไม่มีเลยอะเดี๋ยวผมดูก่อน ว่าผมมี point หรือเปล่า ชึบ เนี่ยผมไม่ได้อัพอะไรเลยครับ อันนี้ผมสร้างบ้านเสร็จสร้างตัวละครเสร็จปุ๊บ ผมก็มาอัดวิดีโอเลยไง ก็เลยไม่ได้อัพ skill ไม่ได้อัพสายอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย ตอนเนี้ยสุดเซ็งอะเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มไม่คุยหรอกนาย มันใช่ไหมเนี่ย ดูมัน
About.
ใครก็ไม่รู้อะถ้าเราเป็นสาย Public Enemy อะครับ เราจะแกล้งคนอื่นได้แบบมันๆนะ แต่ผมไม่เล่น mod แล้วไงครับ ผมเอา mod ออกไปแล้ว ก็เลยไม่เล่น mod เพราะว่า mod มันจะง่ายครับ อันนี้มันจะยากกว่าการหาเงินนะแต่เดี๋ยวจะลองทำไปเรื่อยๆครับ ว่ามันสามารถหาเงินเพิ่มเติมได้หรือเปล่า ไม่เวลคัม เราเป็นโจร จะมา welcome อะไร
What?
ฮะ ลบเลยติดลบเลย โอเค ตอนนี้ก็รอ skill เขา up ก่อนครับ
Oh.
แล้วเดี๋ยวผมเลยไปดูตัวนี้ด้วยครับ ว่ามันต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวรอดูก่อน รอ skill up ด้วย
Mm-hmm.
เพื่อความแจ่ม
Ah, a berry. Ah.
โอ้โห ดูแสงห้องทำงานดิ อย่างสวยอะ่ะ ผมไม่ได้ลงหน้าต่างเลยครับ ฝั่งเนี้ย เนี่ยใช้ประตูอย่างเดียวเลยอะโคตรแจ่มเลย แล้วก็ไอ้นี่ครับ การทำตัวนี้ผมรู้แล้ว เราต้องเข้าเว็บ มันจะมีอยู่นี่ไง เราจะเหมือนกับว่าไอ้นี่ครับ search ข้อมูลทำนองนี้ โอเค เลเวล2เรียบร้อย ชับ เดี๋ยว part แรกผมจะพาไปทำงานสักรอบหนึ่งดูครับ ว่ามันได้เงินเยอะแค่ไหนนะ แต่น่าจะได้น้อยแหละเนาะระดับหนึ่ง17 per house โคตรน้อย สุดเซ็งเลยไอตัวนี้ผมก็จะไม่ทำ master ครับ ผมจะทำแค่สายงานระดับ10พอ เพราะว่ามันมีอะไรตื่นเต้นเยอะ มันมีอะไรให้ทำเยอะครับ การขโมยของอะไรอย่างเงี้ย ผมจะไปอัดทางนั้นไง เพราะว่าทางนั้นอะฮัลโหล evil อีกต่างหาก ทางนั้นอะจะได้เงินเยอะกว่าครับ โดยที่ไม่ต้องทำค่าตัวนี้อะ ผมไปเปิดไอ้นั่นอะ
Ah.
บ้านอะผมก็ได้นั่นแล้ว
Ah.
point อะ
Ovalonif.
แต่เดี๋ยวค่อยเปิดครับ เพราะว่าบ้านน่ะ น่าจะหลายหมื่นอยู่ครับ <laughs> ไอเนี้ยผมให้เขาไป50,000แล้วนะ การแต่งบ้าน
Mmm.
แล้วก็เพิ่มอีกเขา50,000ตอนนี้เหลือ18,000ครับ สตาร์ท ผมจะไม่เริ่มแบบไอ้นั่นไง สร้างทีละนิดทีละนิดน่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะช้าครับ เรามาเล่นสายคลาสงานไง ก็เลยต้องทำตัวเนี้ยไวๆหน่อย โอเค เดี๋ยวให้เขาทำตัวนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะพามาดูชุดเต็มๆของเขากันครับ อันนี้ก็เป็นชุดหน้าหนาวเขานะ สุดเซ็งเลย
Oh.
ตอนนี้มันฤดูอะไรอะ เนี่ยมันฤดูหนาวอะตอนเนี้ย โอ้โห แล้วก็หนาวยาวเลยด้วยดูดิ กว่าจะ holiday New Year Eve อีกนานเลยอะ ต้นไม้ผมตายหมดไงตอนสร้างบ้านอะต้นไม้เหี่ยวแห้งดู สีต้นไม้ไม่เข้ากันเลยอะสุดเซ็งมากเนี่ยดูดิ สีแบบเหี่ยวแห้งมาก ไม่งั้นมันจะสวยกว่านี้เนาะ อันนี้มันเข้าฤดูหนาวไงครับ มันก็เลยแบบสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวรอนี้เสร็จก่อน แล้วเราเตรียมพร้อมเริ่มทำงานรอบแรกกัน ของวิโอล่านะ เราจะเป็นแบบสายลับตัวร้าย ตัวละครใหม่ของกลุ่มกอล่าอะไรก็ได้นะเนี่ยถ้าเป็นเล่นไป เนี่ยดูดิ ห้องทำงานสวยเนาะ โอ้โห ตั้งแต่มีแพลตฟอร์มมาเนาะ มันทำให้บ้านเราสวยขึ้นเยอะเลยไง ดูดีอะ โคตรชอบเลยทีเดียว อ่ะฮะ รอนี้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวผมมาใหม่ครับผม จะได้เริ่มงานรอบแรกกันด้วยนะ
<laughs>
โอเคครับ เตรียมความพร้อมไปทำงานพรุ่งนี้แล้วเหลืออีกประมาณ 20 ชั่วโมง นี่ไง 16 ชั่วโมง ทำงานพรุ่งนี้ครับ หยุดยาวเลยไง ผมก็เลยให้วิโอล่าเขาอ่ะ นี่ดูงาน art masterpiece อย่างเยอะ 2,800 เก็บไว้ก่อน แล้วก็ 3,000 ครับ ไอ้พวกเนี้ยผมจะเก็บไว้ก่อนนะ จะยังไม่ขายไงงาน masterpiece อ่ะ เอาไว้แบบเวลาที่เราไม่มีจ่ายจริงๆ ค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมถึงจะขายพวกงาน masterpiece ทิ้งไปครับ อันนี้ excellent เฉยๆ อันนี้เราขายได้เลยนะ นี่แค่ 2 วันนะเนี่ยเนาะทำงาน masterpiece ได้โคตรเยอะ ผมว่าถ้าเราทำบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วเวลาเก็บเงินน่ะทำงาน art อะดีสุดแล้วครับ น่าจะดี ดู นี่ไง แล้วก็ชุดของเขาก็เป็นประมาณนี้ ไงล่ะ จอมโจรลูแปง ไม่ลูแปงวะ เป็นจอมโจรสาวของผมนะ ก็ชุดประมาณนี้ครับ โทนดำเลยนี่ไง ทั้งตัวเลยนะ เพราะว่าบ้านของเขาอะธีมดำครับ เวลาเขาจะเป็นสาวแบบชอบสีดำไง ผมก็เลยทำธีมบ้านให้เป็นประมาณเนี้ย สีดำๆอะมันจะได้สวยๆเนาะ แล้วตอนเนี้ยเข้าหน้าหนาวแล้วด้วยครับ โคตรแจ่มอะทุกอย่างก็ขาวโพลนเรียบร้อย ไม่กินกาแฟ เดี๋ยวทำงานแล้วพวกเนี้ย โซเชียลคุยกับเขาก่อนดีกว่าไหม เรามีเพื่อนเป็นหนูทวินครับ ที่จะมาเป็นตัวเอกของภาคใหม่ DLC ใหม่นะ เพราะว่าผมว่า DLC ใหม่อ่ะเป็น Ghostbuster แน่นอนครับ ล่าท้าผีอะไรทำนองเนี้ย หนูโพลี่หรือแก๊งทวินน่ะก็อาจจะไปเล่นภาคนั้นครับ เป็นตัวละครหลักไง เพราะฉะนั้นคุยกับเขาไว้ก่อน ทำความรู้จักกับหนูโพลี่ไว้ก่อนน่าจะดี ผมยังไม่รู้ไงครับว่าภาคใหม่มันคืออะไรอะต้องรอก่อน ตอนนี้เหมือนเป็นแค่แบบไอ้นั่นน้ำจิ้มมาเฉยๆ ยังไม่ออกตัวเต็มมาให้เราลองนะ ต้องรอก่อน ดูดิ ขาวโพลนแล้วอะโคตรเซ็ง อุตส่าห์ทำห้องครัวไว้นอกบ้านชิลๆ เวลากินข้าวก็จะเห็นประมาณนี้ เนี่ย แต่ตอนนี้มันหน้าหนาวไงครับ มันก็เลยไม่เห็นอะไรแล้วอะขาวโพลนเลยทีเดียว โอเค พร้อมทำงานพรุ่งนี้ ไม่น่าจะอัพนะครับ ผมอยากไปทำงานรอบแรกให้ดูก่อนไง เราจะได้รู้ว่ามันขึ้นขนาดไหน ผมจะได้กะถูกครับ เพราะว่าไอ้สายงานตัวเนี้ย มันมีทั้งหมด 11 เลเวลเลย เราต้องเก็บแบบนานมากครับ กว่าจะครบระดับสุดท้ายอะ่ะ แล้วเปลี่ยนคลาสได้ตอนเลเวล 7 ด้วยนะ ผมก็ต้องรีบทำให้ได้แบบระดับสูงๆไว้ก่อนเนาะ น่าจะดีอะ่ะ ถ้าเปลี่ยนคลาสได้เนี่ย น่าจะสนุกเลยทีเดียวอะเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นสายงานของตัวร้ายไง น่าจะดี ไม่กินกาแฟ กินกาแฟแกดู เขาจะชงเล่นๆเฉยๆแหละครับผมว่า แล้วก็ทำงานอีก 14 ชั่วโมง โอเค งั้นก็รอเขาตื่นพรุ่งนี้ก่อนละกันครับ ผมพามาดูงานอาร์ตเฉยๆไง ว่าเรามีเงินใช้แล้ว แต่ค่าบ้านเราน่าจะหลักหมื่นอะ เดี๋ยวรอดูค่าบ้านครับ น่าจะแพงเลยทีเดียวอะผมเลยไปเรียนรู้ skill งาน art ไว้ก่อนเลยแหละ เนี่ยใกล้10แล้ว ทำอีกสักตัวหนึ่งอะก็น่าจะ10แล้วนะ โอเค abstract สักอันหนึ่งเผื่อได้งาน masterpiece ตอนนี้เขาหน้าหนาวครับ ก็เลยโชว์แบบไอ้นี่ไม่ได้เลยเนาะ เครื่องแต่งกายของเขาอะอุตส่าห์ตกแต่งซะสวย ใส่เสื้อให้ซะสวยเลย ดันมาเป็นหน้าหนาวอีก อย่างเซ็งเลยทีเดียวอะ ก็เลยต้องเป็นชุดนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย สุดเศร้าใจ โอ้โห ดูวิวทางนี้ดิ อย่างสวยเลย แต่บ้านสีมันต้องไอ้นั่นเนาะ สีมันต้องแบบเข้มกว่านี้ บ้านหลังนู้นน่ะถึงจะสวย ผมว่าผมสร้างบ้านหลังนู้นน่ะสวยแล้วนะ แต่ต้องไปปรับมุมปรับขอบอะไรให้สวยกว่านี้หน่อยนึงอะเนี่ย จำได้เลยครับ บ้านสตรีมเมอร์สาวสตรีมเมอร์ของผมอะแต่ผมเล่นไปนิดเดียวเอง แล้วก็ไม่ได้อัด YouTube ด้วย อันนี้น่าจะเล่นในไลฟ์ Facebook นะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ย บ้านหลังเนี้ยโอ้โห โคตรใหญ่อะเนาะ พื้นที่ตรงนู้นน่ะมันใหญ่ไงครับ ผมก็เลยสร้างหลังใหญ่ได้ แต่มุมมันไม่ค่อยมีอะเนาะ ถ้าไปปรับแก้มุมไป renovate ให้มันสวยกว่านี้น่าจะสวย แต่มุมต่างๆอะผมว่าเข้ากันดูดิ เข้ากันเข้ากันเลยอะ อย่างแจม โอเค พร้อมทำงานพรุ่งนี้ครับ ในอีก 12 ชั่วโมง เราไปทำงานรอบแรกสำหรับสายลับกันดีกว่า สายลับตัวร้ายนะ เวลล่าของผม ตอนนี้ก็ให้เขาพักผ่อนก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเริ่มทำงานกัน
Ah.
รู้สึกว่าเขาเล่นคอมแล้วได้ไอ้นี่ด้วยหรือเปล่า
Deroy.
เนี่ย เหมือนกับไปแกล้งคนในเน็ตไง
Huh.
ก็เลยได้ค่าตัวนี้ครับ มันทำทั้งหมด 10 ครั้งก็ได้แล้ว dislike ก็คือให้ซิมอ่ะไม่ชอบเรา2ครั้ง ก็ผ่านแล้วนะ
Ah.
ดู มันมีแกล้งป่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ เว็บ มันน่าจะมีแบบเข้าไปแกล้งคนในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละทำนองเนี้ย อันนี้ about us ไม่ใช่ครับ
Hmm.
research ดู ฮะขนาดนั้นนี่ไง เข้าไปเหมือนกับไอ้นี่ครับ แกล้งคนในฟอรัมนะ
Huh.
ในบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ค่าตัวนี้แหละ แต่ตัวนี้มันไม่ดีครับระดับ 10 อ่ะ มันจะมีเหมือน mastermind เฉยๆ
Oh, Fina.
ทำนองเนี้ย เราก็จะลด sadness ลง
<laughs> Wiboo.
กับขี้อิจฉาครับ แค่นี้เอง ฮะ จูเลีย 2อ่ะ
<laughs>
จูเลียในร่างมนุษย์นะ คิดถึงจูเลียเลยอะหัวเราะอย่างเงี้ย หัวเราะโคตรบ่อยเลยเนาะ เหมือนจูเลียเลย โอเค ไป รอพรุ่งนี้ครับ ทำงานรอบแรกกันดีกว่า ไม่น่าจะอัพนะ ให้เขานอนสักประมาณ 4 ทุ่มแล้วกัน
Nar.
น่าจะดี ฮะ นี่ไง
<laughs>
เข้าไปแกล้งคนในบอร์ดด้วยนะ สุดยอดอะ
Oh.
โอเค พร้อมลุยงาน ให้ชุดนอนน่ารักเนาะดู ในเสื้อแบบเปิดไหล่ด้วยแต่เขาหน้าฝรั่งหน่อยไงคนเนี้ย
Oh. Anaya.
เนี่ย ดูไอ้นี่ก็ได้ครับ อวตารของเขาอะ <laughs> ฝรั่งฝรั่ง ตอนแรกผมจะทำเป็นคนญี่ปุ่นเลยครับ แต่ผมหาทรงผมแบบไอ้นี่ไม่ได้นะ หน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย หายากไง ก็เลยสร้างฝรั่งเลยละกัน เพราะเขาชื่อแบบวิโอล่าอย่างเงี้ยเนาะ ชื่อฝรั่ง ก็เลยต้องทำหน้าตัวละครให้ฝรั่งหน่อย กินอะไรอะหนูอะ ไม่ชีสหรอก แล้วก็ต้องออกกำลังกายอีก มันใช่เรื่องมันอะดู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 มีอะไรเน่าแถวๆนี้ด้วย ฟึดฟึดฟึดมาเลยนะ
Oh, Chorg.
คิดถึงจูเลียเลยอะ
Chorg.
เดี๋ยวรอภาคใหม่มาก่อนครับ น่าจะได้เล่นจูเลียเพิ่มเนาะ อาจจะมีแบบแวะเข้าไปหาจูเลียทำนองนี้ เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบภาคแบบ Ghostbuster ไง น่าจะดีอะ พร้อมทำงานในอีกประมาณ2ชั่วโมง ตัวนี้มันหนาวด้วยครับเนี่ย มันไม่มีอะไรปิดครับ เพราะว่าที่ผมทำกำแพงอย่างเงี้ย ผมเอาไอ้นั่นไง เอาน้ำลงไป ทำให้มันเหมือนกำแพงเฉยๆ แล้วก็ตรงนี้จะเปิดโล่งเลยเห็นปะ ผมชอบห้องครัวประมาณนี้แล้วอะมันสวยดี ถ้าเอากระจกมาลงอะก็น่าจะสวยครับ ใช้ได้อยู่ ไปทำงานรอบแรกกัน โอ้โหหิวข้าวอะ เมื่อวานไม่ได้กินข้าว มัวแต่ทำงานอาร์ตขายอยู่เนี่ย กลัวค่าไฟบ้านไม่พอไง เขียนงานอาร์ตใหญ่เลย
Mm. Ah.
ดู ใช่ไหมเนี่ย พร้อมลุยงาน ประตูบ้านสวยเนาะ เหมาะกับแบบลังโจรอย่างเงี้ยโคตรเท่ ไปลุยงานกันครับ เฮ้ย สายแล้วสายแล้ว กินข้าวช้าหนูอะ โอเค up เลย สวย นี่ไง skill point มาแล้วครับ ใช้ logic สำหรับเลเวล2ของสายงานนี้ไม่ยากไม่ยากครับ แล้วก็ค่าไฟมาแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้โห1,600เอง easy วาดงาน art 2รูปก็ได้แล้วน่ะ แล้วใครมาล้มขยะผมวะเนี่ย มันใช่เรื่องไหม
Joy Snurse.
ดู
Ugh.
สุดเซ็ง สายงานต่อไปก็คือผ่านได้ง่ายๆเลยครับ สบายๆนะ แล้วก็เงินผมไม่ได้ดูเลยว่าได้เงินเท่าไหร่ ชุดยังไม่มีชุดครับ เราน่าจะต้องระดับ4ขึ้นไปก่อนเนาะถึงจะมีชุด อ่ะฮะ part แรกก็สวยงาม เราผ่านระดับ1เรียบร้อยครับ แต่จะพามาดูตอนระดับ4ที่เรามี skill เพิ่มเติมแล้วนะ ตอนนี้ก็คือทำเหมือนเดิม เราต้องไปเหมือนกับหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเช่นเคยครับ แล้วก็ฝึก skill logic ซึ่งผมผ่านแล้ว เห็นปะผมเตรียมความพร้อมมาครบแล้วไง ก็เลยง่ายแล้ว นี่มี research 2อันแล้วครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ Intelligence ตัวนี้นะ อีกอันคืออะไรอ่ะ น่าจะคล้ายๆกันปะ Waves เหมือนกันครับ อันนี้หา Database
Ah.
อ๋อ สำหรับสายดีไง อันนี้ก็คือหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเฉยๆนั่นแหละ เพิ่มความรู้ ดู คือ evil เลยคิดถึงจูเลียเลยอะ ฮะ part แนะนำ part แรก สำหรับสายลับตัวร้ายวิโอล่าและการแนะนำบ้านถิ่นที่อยู่อาศัยของเขา ต้องเรียกว่าลังโจรดีเนาะถึงจะเหมาะกับเขาไง เพราะเขาเป็นสายลับระดับโจรเลยทีเดียว แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้าเช่นเคยครับเดี๋ยวจะพามาฝึก skill กันนะ part หน้า เรียนรู้ skill พื้นฐาน
Mm.
เพื่อจะไปต่อสายงานต่อไปกัน วันนี้ ไปแล้วครับผม เสียดายตอนนี้มันหน้าหนาวเนาะ
Ah.
เราเลยไม่ได้เห็นชุดเขาเลยอะสุดเซ็ง อุตส่าห์สร้างชุดเขาสวยๆ เป็นแบบโจรเลยเนาะโคตรเท่อะแต่ดันมาหน้าหนาวอีก สุดเศร้าเลยทีเดียว
Ha.
โอ้โห จมูกโด่งโด่งหนูอะ อย่างเท่อะ เนี่ยดูดิ จมูกโด่งโคตร หล่อสุดๆเลยหนูอะ
Mm.
เฮ้ ทำเสียง